กลับมาแล้วครับผมเมื่อกี้ขออภัยนะต้องขยับรถนิดนึงครับเดี๋ยวต่อไปจัดรายการดีๆเดี๋ยวจะได้ซื้อที่จอดรถไว้ <laughs> นี่อาจารย์เขาบอกว่าเนี่ยเปิดเปิดแมสกันแล้วดีนะ อาจารย์เปิดเถอะจะได้เห็นหน้าชัดๆคิดถึงทั้งสองท่าน
ผู้หญิงผู้ชาย
คุณเพชรเพชรรัตน์ผู้หญิง เขามุดค่าด้วย
เหรอผู้ชายผู้หญิงกันดิ
อืม ผู้หญิงจะได้เห็นหน้าอาจารย์ชัด
แจกแจกเสื้อไหม
เอาเขาอยากเห็นหน้าอาจารย์เขาต้องแจกเสื้อเขาไหมล่ะ
เอาแจกสิแจกเลย
อ่าแจกเลยอ่ะคุณเพชรรัตน์ครับอยากเห็นหน้าอาจารย์ ให้เสื้อ ส่องทะลุฟ้าครับนะฮะเหมือนกับเสื้อสวยๆที่เราใส่กันทั้งคู่เนี่ยแหละครับสปอนเซอร์หลักโดย อาจารย์บุญสุภา
อ่า
อ่าทำไว้ให้กับแฟนรายการเลยนะครับ
เกือบสองหมื่นทั้งหมด
อ๋อลงทุนไปเยอะนะ
ครับ
ฮะ มีคนเขาบอกเขาอยากได้เสื้อมากเลยทำบุญเท่าไหร่
อ่า ไม่ต้องให้ฟรีเลยอยากได้ให้ฟรีเลยไม่มีใครซื้อขายหรอกนะ
<laughs> อ่านะครับ นะอ้าวไม่ได้ขายนะครับอันนี้มีไว้แจกอย่างเดียว
ครับ ครับ
นะครับ สวยๆนี่โลโก้ดั้งเดิมเลยนะฮะตั้งแต่ส่องทะลุฟ้าแรกเลยนะครับอ้าว
ครับ
ของคุณวีรวรรณนะครับสวัสดีอาจารย์ทั้งสองติดตามมานานกว่าสามปีรอชมทุกเดือนแม่นมากโดยเฉพาะตัวเลขสิบหกมิถุนายนเนี่ยใช่ไหมสิบหกมิถุนายนนี่แม่นขนาดไหน
ไม่ผมก็ผมผมผมจะถามผมผมไม่ค่อยรู้
ยังไม่ออกเลยออกยังสิบหกมิถุนา
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้ยังเพิ่งจะเพิ่งวันที่เก้าอ่า
สิบหกมิถุนาใช่ไหม
จะมีโชคลาภบ้างไหมขอให้อาจารย์อยู่เป็นแนวทางให้ผู้ชมไปนานๆนะคะ
สิบหกมิถุนายนเนี่ย นะ
ฮะ
สิบหกมิถุนาเนี่ยหวยออกไอ้
ราศีอะไร
สิบหกมิถุนาผมบอกเลขเลย
บอกเลขเลยนะฮะ คุณวีรวรรณนะฮะจดไปเลยนะครับ
ไอ้เลขที่ที่ว่าไอ้ที่ไอ้องค์ไอ้ หนึ่งกับเจ็ดเนี่ยองศาตรงกัน
ครับ
นะหนึ่งเจ็ด แล้วก็สองสาม
ครับ ศูนย์แปดสามใช่ไหม
ศูนย์แปดหกศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหกอ่า
ศูนย์แปดหก นะครับ นะศูนย์แปดหกศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดด้วยอ่านี่ตรงนี้เลย
นะครับ
โอเค งั้นเราไปราศีต่อไปเลยครับอาจารย์ครับ
ห้าสองเจ็ดด้วย
ห้าสองเจ็ดด้วยนะฮะราศีต่อไปครับ
อืม อืม
พิจิกอ่าพิจิก
ครับ
เอาราศีตุลสิยังไม่ตุลเลย <laughs> เดินออกไปแป๊บเดียวลืมไปว่ายังไม่ได้พูดราศีตุลคนราศีตุลจะว่าหรือเปล่าอ่า
คนราศีตุลจะดูเยอะ
อ่าคนราศีตุลครับ
แล้วก็
จัดดาวจัดดาวก่อนอ่า ครับ
ลัคนาราศีตุลจะเห็นไหมว่าใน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 รอบเดือนมิถุนายนกรกฎาคมเนี่ย
ครับ
เห็นว่าดาวเนี่ย มันแบ่งครึ่งภาคมันแบ่งครึ่งภาคเห็นไหม
ใช่
เนี่ยเห็นไหม
ครับ
คนเกิดลัคนาราศีตุลตัวนี้เป็นเป็นเป็นอยู่ในภาคกลางวันใช่ไหม
ครับ
เห็นไหมแต่ภาคกลางคืนเนี่ยดาวเขาเขาเดินสวยไหม
ดาวสวยมาก
ดาวเดินสวยมากนะครับเป็นนี้นะฮะ
โอ้โห มาลัยร้อยเลยครับ
อ่านะแล้วก็ คนเกิดลัคนาราศีตุลเนี่ย เห็นไหมว่ามันคือว่าเขาเรียกว่าทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่า
พระจันทร์ครึ่งซีก
ดาวดาวแฝงเรือน
ดาวแฝงเรือน
นะครับเขาเรียกดาวแฝงเรือนคืออะไรเพราะมันมีพระไอ้ไอ้มันมีพระศุกร์เนี่ยเจ้าบ้านอยู่ตรงนี้แล้วมันมีพระศุกร์ตรงนี้เห็นไหมเขาเรียกดาวมันแฝงเรือนกัน
ครับ อืม
ก็หรือว่าเป็นบ้านที่สองอย่างนั้นก็ได้
บ้านที่สอง
เวลาวันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ย
ครับ
อ่า ดาวพระศุกร์เนี่ยเวลาเก้าโมงสามสิบห้านาทีเนี่ยดาวพระศุกร์เนี่ย ยกเข้าราศีพฤษภเนี่ย
ครับ
อยู่ในอยู่ในภพมรณะ
ของตัวเอง
ของตัวเองหรือบ้านที่สองของตัวเอง
ครับ
บางคนเนี่ยได้อะไรได้มรดกตกทอดได้
อ๋อ
นะครับบางคนเนี่ยได้มรดกอาจจะเป็นลักษณะมรดกทางความรักอะไรอย่างนี้ได้
มรดกทางความรักก็ได้
อ่าเป็นเป็นความเป็นลักษณะในความรัก
ครับ
แห่งความรักก็ได้อะไรก็ได้
ครับ
ทัศมาหาร
เป็น อ๋อ
อ่านี่
ทัชมาฮาลก็เกิดขึ้นแบบอย่างนี้
อ่า อ่าลักษณะอย่างนี้นะฮะนี่
ครับ
ก็ลักษณะแบบเป็นมรดกอะไรสักอย่างหนึ่งได้
ครับ
หรือยืนยันเป็นเรื่องของความรัก อ่าได้ได้ของกำนันมีค่าอะไรอย่างนี้ก็ได้
เรียกว่ารักอมตะอย่างนี้นะอ่า
อ่านะนี่นะไปอยู่ในภพมรณะไปอยู่กันอยู่กับพระพุทธ
ครับ
แล้วก็ ก็ไปอยู่เป็นอะไรเป็นเป็นคู่ทาสกัน
ครับ
มันก็หมายถึงอะไรหมายถึงว่า
มีความสุขดี
อ่า ถือว่าดีไหม
ดีมาก
อยู่ดีมากอะไรมาก
ครับ
อาจจะเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะลึกลับอะไรสักหน่อย หรืออาจจะมีการเดินทางลึกลับอะไรสักหน่อย
ครับ
แล้วก็วันที่เท่าไหร่สิบสาม
วันที่สอง สิบสามฮะ
สิบสามไอ้สิบสามเนี่ย อ่าอันนี้ย้ายนี้ก่อนแล้วก็มาวันที่สิบสาม
ครับ
มันอย่างนี้ก่อนเอางี้ก่อนนี่วันที่สิบวันที่สอง
วันที่สองออกมาก่อน อยู่ตัวคนเดียวก่อน
วันที่สองเนี่ย ไอ้ไอ้คู่ทาสคู่มิตร
ฮะ
อ่าคู่ คู่รู้ใจนะฮะเป็นไงเดินเข้า อยู่ในภพสุภะ
ครับ
วันที่สิบอ่าวันที่ที่สองกรกฎาคม
ครับ
ตัวเองเนี่ย ตามมาติดติดในวันที่สิบสามกรกฎาคม
สิบ สิบสาม อ่า สิบกว่าวันเองห่างกันไม่ได้
เห็นไหมว่าตัวเองเนี่ยไปอยู่ในภพสุภะ
ครับ
ไปอยู่บ้านของของพุทธเปล่า
ไปอยู่บ้านพุทธฮะ
อยู่ในบ้านของพุทธแล้วก็อยู่กับใครหนึ่งกับหกคู่และคู่โสรส
คู่ อ๋อ
แสดงว่าตัวเองนี่ในรอบเดือนกรกฎาคมเนี่ยน่าจะมีความสุขพอสมควร
ครับ
ใช้คำว่าพอสมควรเลยความสุขใช้ว่าความสุขนะ
ความสุข
แล้วก็ แล้วก็มีโอกาสที่จะเดินทางไกลหรือว่าความสุขตรงนี้อาจจะอยู่ที่ตรงทางไกลไปไกลๆแล้วจะมีความสุข
อ่า ตั้งแต่วันที่สิบสามเป็นต้นไป
ตั้งแต่วันที่สามเป็นต้นไป
ครับ
ความสุขในที่นี้ก็หลายอย่างเป็นลาภด้วยอะไรด้วยนะฮะความสุขเออเอ่อเรื่องเกี่ยวกับลาภผลประโยชน์อะไรต่างๆตัวนี้ด้วย
อืมฮะ ครับ
บางคนอาจจะได้ตำแหน่งเพิ่มเข้ามาจากตรงไปทางนี้ทางไกลก็ได้อะไรก็ได้นี่นะ
โอ้นี่ฮะ
แล้วก็ตัวเองจะอยู่อย่างนี้ไปจนอะไร ไปไปไปจนตลอดเดือนไหม
อยู่ตลอดเดือนเลยครับ
ไปจนตลอดเดือนเลย
อยู่ตลอดทั้งเดือนเลยนะฮะ
อ่าอยู่ตลอดทั้งเดือนเลย
อยู่ในบ้านพุทธไปตลอดทั้งเดือน
ก็ก็อยู่ในบ้านพุทธตลอดทั้งเดือนไปสบายไหมชีวิต
สบายสิฮะอยู่กับคู่ธาตุ
อ่า
อ่า
ถึงแม้ตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นจุลจักร
ครับ
การอ่อนน้อมถ่อมตน
ครับ
จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยได้รับเกียรติ
ประสบความสำเร็จอ่า
ได้รับเกียรติหรือประสบความสำเร็จก็ได้
ครับเพราะอยู่ในภพ สุภะ
อ่า
อ่าจะได้รับความสำเร็จ
เพราะอาทิตย์เป็นลาภะไหม
อลาภะเนี่ยฮะอ่า
อ่า การอ่อนน้อมถ่อมตน
จะได้ลาภ
ลาภเป็นเกียรติมา
ลาภแบบเป็นเกียรติก็คือได้รับการแต่งตั้งอ่า
อ่านี่แต่ต้องต้องอ่อนน้อมถ่อมตนไหม
ตอนต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะ
อ่อนน้อมถ่อมตนนี่นะอันนี้
ครับอ่านี่คือตัวเอง
ตัวเอง
นะไปดู
การเงิน
การเงินนะอยู่นี่เลยเล็งตัวเองเลยปีนี้
ในรอบเดือนกรกฎาคมเนี่ย
รอบนี้ ครับ
เป็นรอบที่สำคัญมาก
ครับ
เพราะอะไรเพราะดาวอังคารดาวการเงินกับความรักตรงนี้เป็นไง ยกเข้านี่ตั้งแต่วันที่อะไหร
วันที่ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนเนี่ยอังคารยกเข้าหน้าบ้านตนเอง
เจ็ดโมงเลยเจ็ดโมงเช้าปุ๊บมาเลยฮะ
อังคารเล็งลัก
ครับ
ประสบการณ์ในการดูดวงมาเนี่ยเวลาอังคารเล็งลัคนาเนี่ย
สองหมื่นปี
มันมักจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ คู่ นะครับมักมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคู่
อ๋อ ครับ
ทีนี้เป็นไง เวลาเจอพระราหูด้วย
ครับ
เห็นไหมลักษณะอย่างนี้เป็นลักษณะเหมือนอะไรถ้าเกิดเป็นไพ่เนี่ยมันเหมือนเหมือนกับคุณจับดาบที่มีสองสอง สอง
อ๋อ
ดาบมีสองมีสองด้าน
ครับกระบี่กระบี่
นะครับเป็น อ่ากระบี่จับกระบี่นะครับอย่างนี้
อ่าจับกระบี่
เนี่ย ด้านที่ดีคืออะไรเป็นเกษตร
ครับ
มั่นคงเข้มแข็งยั่งยืนคงทนถาวรเรื่องอะไรเรื่องการเงินกับความรัก
เรื่องการเงิน ครับ
นี่เราเอาระบุพร้อมไปเลย
ครับ
ดาวการเงินกับความรักดาวตัวเดียวกันคือพระอังคาร
ครับ
ทีเนี้ยมีพระราหูไปอยู่ด้วย
ฮะ
แต่เอานี้ก่อนก่อนที่เข้าไปตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยไปไงไปลุยอะไรก่อน
ไปรู้พิษเลือ
ไปลุยเทือกตรงนี้ก่อน
ค่ะสิบวัน
ไปลุยพิษหน้า
ครับ
พิษหน้าคือพิษอะไร พิษที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเกิดดันเกิด
อืมฮะ
โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับธาตุน้ำ
ครับ
นี่นะ ผมจะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะ อ่าเดี๋ยวผมจะฟันธงให้คุณเลยว่า
ครับ
ว่าความแม่นของผมเนี่ยมันขนาดไหน
อืม
นี่ผมจะบอกคุณจะฟันให้คุณดูเลยนะอะไรอยู่เรื่องหนึ่ง อ่าเรื่องอะไรที่ผมจะฟันธง
เรื่องอะไรดีครับอาจารย์ ต้องเรื่องเงินสิ
ตั้งแต่วันที่สิบสองกรกฎาคม
ครับ
เดี๋ยวเรื่องเงินเอาที่หลังเอาเรื่องนี้ก่อน
ครับ
สิบสองกรกฎาคมถึงวันที่สิบหกกรกฎาคม นะสิบสองกรกฎาคมถึงสิบหกนะ
ครับ
อ่าแบ่งเป็นสองช่วงแล้วก็มาสิบเจ็ดถึงวันที่เท่าไหร่สิบเจ็ดถึง อ่าสิบเจ็ด สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด
อืม
นะสิบสองถึงสิบเจ็ดก่อนถูกไหม
สิบสองถึงสิบเจ็ดก่อนครับ
กูเห็นไหมว่านวางอังคารนวางการเงินดาวอังคารตัวเนี้ยมันลุยพิษเสร็จปุ๊บ เวลาวันที่สิบสองปุ๊บเขาตัดระหว่างอังคาร
นี่
เขาตัดระหว่างอะไรระหว่างอังคารระหว่างการงาน
ระหว่าง ครับ
ระหว่างชู้
อืม
แล้วก็อะไรเป็นเจ้าเลิก นี่อันนี้พระเกศ
อ๋อ นี่พระเกศนะ
เดี๋ยวเป็นที่คุณบอก
อ่า
นี่ทำไมถึงกล้าฟันธงขนาดนั้นนี่นะฮะ
ครับ
นะฮะ
หมายความว่า
ก็จะไปเรื่องเกี่ยวกับการงานไปทำงานแล้วมันมีลักษณะ คู่ชู้คู่ติดเตียนคู่ระแวดระวังเพราะอะไร
ครับ
มีเรื่องเพศเข้าไปด้วยเพราะเพราะว่าเจ้าเลิกเนี่ยมันเป็นอะไรเป็นพระเกศนี่เป็นอย่างนี้
เป็นพระเกศ เจอแน่
หมด วิชาวิชาการผมหมดแล้วผมเรียกสะสมมา ทีเดียวหมดเลยหมดกระหมดกระเป๋าเลยกู
เก็บ เก็บสะสมมานาน
โอ้หมดกระเป๋าเลย
แล้ว พูดในโซเชียลเน็ตเวิร์กเดี๋ยวเขาก็แชร์กันไป
เออ ไม่เป็นไรหมดกระเป๋าแล้วเอาให้อีกอันนึงอ่ะ
อ่ะ เอ้า
ไหนๆเราจะเอาให้อีก
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ่ะ
อะไรไหนได้แล้ว
ครับ
ให้อีกดอกหนึ่ง
อีกดอกหนึ่งคือ
เมื่อกี้วันที่สิบสองถึงวันที่สิบเจ็ด
ครับ
ถึงที่สิบหกสิบเจ็ดนะ
อ่า สิบหก สิบเจ็ดแล้ว
แล้วก็นับไปสี่วัน
นับไปสี่วัน
คนดูความแม่นของผม
<laughs>
เข้าไปตัดระหว่างอะไรเนี่ย
อาทิตย์
ระหว่างอาทิตย์เลิกอะไร
เลิกเศรษฐี
เลิกเศรษฐีนี่ว่าอาทิตย์ตรงนี้ไหม
ถูกฮะ
แล้วก็อยู่ในเรือลาภะเปล่า
เรือลาภะ
ต้องได้ตังค์เปล่า
การเงินเป็นการเงินระหว่างลาภะ
นี่ นี่
ไม่ได้ตังก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
เป็นไปไม่ได้ใช้เขาเป็นไปไม่ได้นี่เห็นไหม
เป็นไปไม่ได้ ครับ
นี่ผมบอกคุณหมดเลยหมดไส้หมดพุงเลย
เรียบร้อย อ่ะปิดรายการ
อ่ะ นี่เห็นไหมครับอันนี้นี่
<laughs> ฮะ
เห็นไหมมันเลิกไม่เหมือนกัน
ครับ
อันนี้มันเลิกไอ้เลิกหัตถโนเลิกค้าขายเลิกเศรษฐี
ครับ ครับ
ไอ้เนี่ยระหว่างจันทร์เนี่ยมันไปเลิกอะไรมันไปเลิกทลิโท
ไปขอเขาอ่าอันนั้นไปขอเขา
เออไปขอเขานี่มันไม่เหมือนกันเห็นไหมนี่ลักษณะนี้
อันนี้เป็นรวยเองอ่า
อ่า นี่นะก็ก็ขอเสร็จแล้วก็รวยไง
ครับ ขอแล้วก็รวยเลยอ่า
อ่ะก็มันเป็นตัดระหว่างอาทิตย์ตัวนี้
ไปขอจันมาด้วยนั่นน่ะ
อ่ะ ขอเสร็จปุ๊บได้ตังค์เลยนี่อย่างนี้นะฮะอันนี้แต่ว่าคนนั้นจะต้องไปลักษณะไปทำงานด้วยกัน
ครับ ครับ อ่า
เพราะว่ามันไปตัดระหว่างอังคารไอ้ระหว่างจันทร์เนี่ยระหว่างการงาน
ครับ
การบริการการรับใช้
ครับ
นี่พระพระจันทร์ก็ไปถึงการบริการการรับใช้นี่ลักษณะอย่างนี้
อ่าถูกใจในการบริการ อ่า
อ่าลักษณะนี้
ต้องถูกใจในการบริการ
เอ๊ะเดี๋ยวนี้อาจารย์บอยใช้คำพูดคำจานี่มัน
เรียนมา เรียนมา
เอาอ๋อนะฮะอันนี้นะทีเนี้ยเวลาพระขากับพระราหูตัวเนี้ย
อ่า เรียนมา อ่า ครับ ครับ
มาถึงมีกรไง
ว่า
อังคารราหูครูท่านทักมักแฝงรักเสพสู่คู่ของเขา
โอ้
นี่เห็นไหมมันมีแล้วก็มันมีกรหนึ่ง
ว่า
อังคารราหูดูไม่ละชอบตะกละเสพสมชมเขาอ่ะ
อ้วนดีอย่างเงี้ย
อ่ะเห็นไหมครับที่ผมบอกอ่ะ
อ๋อ
เพราะอะไรกรมันชีวิตเจ้าตาเนี่ย
ครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองคนรักกับอะไรกับการเงินมีการเยื้อแย่งกัน
อ่า
อ่าเห็นไหมนี่มันบอกเลยใช่ไหมครับอันนี้
ครับ
เนี่ยนะลองดูจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
จริงไม่จริงเดือนหน้ากลับมาบอกเราอ่าเดือนหน้ามาบอกเรา
อ่า อ่านะ นะแต่หมดกระเป๋าแล้วแต่ชีวิตจริงแล้วหมดกระเป๋าไปแล้ว
<laughs> อ้าวเรื่อง
ทีนี้ธรรมดาธรรมธรรมดาเนี่ยทำไมถึงไปถึงต้องเกิด
ครับ
ทำไมถึงต้องเกิดแบบนั้น
เพราะ
ดาวเหตุการณ์บังคับแล้วหมายถึงอะไรอย่างหนึ่งดาวพฤหัสตัวนี้ดาวดาวสติสัมปชัญญะอยู่ในภพอริ
ครับ
หมายถึงอะไร
สติไม่ค่อยเต็ม
อ่าไม่มีสติอีกแล้ว
<laughs> ไม่มีสติ
สติเป็นการขวางกั้น
ครับ
นี่นะครับเพราะนั้นนี่ไม่มีสติ
ผิดชอบชั่วดีเก็บไว้ก่อนอ่าเอาแต่ใจตัวเองอ่าจะเป็นอย่างนั้นไป
ไม่รู้อ่านี่อย่างนี้นะครับ อ่านี่เหตุผลว่าอย่างนี้ด้วยอะไรด้วยนะ
จะเป็นอย่างนั้นไป นะครับอ้าวเรื่องการเงินผ่านไปเรื่องคู่ครองผ่านไป
อ่า ครับ อ่า
นะ
ก็ก็หมดแล้วนี่ไง
ก็เรื่องการงาน
พนักงานก็ตัดระหว่างคานไปแล้วไง
อ๋อตัดระวางคานไปแล้วโอ้โห
อ่านี่ไง นี่
งั้นก็สมบูรณ์แบบไปด้วยประการราชนีครับสำหรับคนราศีตุล
อ่า อ่า